ซอยสั้นสำหรับเคสนี้นะคะ มาด้วยผมร่วงผมบางนะคะ มีปัญหาผมชี้ฟูค่ะ พี่สีก็จะขึ้นทรงนะคะ ตัดเป็นซอยสั้นค่ะ พี่สีก็จะสร้างความทุยนะคะ เราจะไล่ระดับชั้นค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ เราจะตัด ทรงผมซอยสั้นนะคะ แต่จะมีรากไทรเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าผมลูกค้าเป็นผมย้อนสอนนะคะ แล้วก็มีหางเต่าค่ะ หางเต่าเนี่ยเราก็จะตัดอยู่ประมาณว่ามีรากไทรกับตัดเกลียนออกไปเลยนะคะ แต่สำหรับเคสนี้นะคะ ไม่ได้เอาสั้นขนาดนั้นค่ะ พี่สีก็จะตัดเป็นรากไทรนะคะ เหลือตรงหางเต่าไว้ค่ะทุกคน เราก็จะขึ้นทรงนะคะ สร้างความทุยค่ะ ลูกค้าบอกไปอยู่ต่างจังหวัดมาค่ะ ไปอยู่พิจิตรนะคะ นี่ก็ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาทำงานนะคะ ก็แวะมาตัดผมค่ะ ขอบคุณนะคะ อยู่ไกลแค่ไหนก็ยังคิดถึงกันค่ะ คุณแม่บอกแวบไปแวบมาค่ะ ระหว่างต่างจังหวัดกับกทมนะคะ พี่สีก็จะวางหวีเฉียงเฉียงเหมือนเดิมค่ะ ยกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ หลังจากพี่สีขึ้นทรงส่วนของด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพิ่มความหนาให้กับความทุยนะคะ สำหรับชั้นนี้ค่ะ เราก็จะใช้ฐานนะคะ ด้านล่างที่เราตัดไว้ค่ะ เป็นเกณฑ์นะคะ ตัดเชื่อมไปหาจอนนะคะ สำหรับเคสนี้ค่ะ เราจะไว้จอนเล็กน้อยค่ะ คุณแม่บอกขอจอนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เปิดหูค่ะ เปิดหูแต่มีจอนค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ วางหวีเฉียงๆไปตามแนวของศีรษะค่ะ ยกมือเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ เราก็จะไล่ระดับชั้นโดยใช้ฐานรากเป็นเกณฑ์นะคะ ยกตัดขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ กำหนดความทุยให้ชัดเจนขึ้นค่ะ อยู่ที่ประมาณกลางใบหูนะคะ ตัดจอนค่ะ เราก็จะวางหวีเฉียงๆนะคะ เราอยากได้จอนยาวแค่ไหนนะคะ เราก็ยกตัดค่ะ ถ้าใครอยากได้จอนยาวนะคะ ยก ยกหวีขึ้นสูงๆค่ะ เราก็จะได้จอนยาวนะ ถ้าเรายกหวีต่ำเราจะได้จอนสั้นค่ะ พี่สีก็จะวางมือไปตาม อ่า ศีรษะนะคะ เคสนี้เราจะไม่เอาจอนยาวค่ะ แต่เราให้มีจอนอยู่นะคะ เลาะข้างใบหูค่ะ เก็บขอบนะคะ จะได้ดูไม่รกนะคะ จริงๆผมก็ยังไม่ได้ยาวมากนะคะ แต่คุณแม่บอกว่าเสียทรงแล้วค่ะ ต้องการมาตัดนะคะ เพิ่มความทุยให้กับ ทรงผมค่ะ แล้วก็บอกลกแล้วนะคะ แยงหูคุณแม่แล้วค่ะ เปิดข้างตัดเชื่อมความทุยค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้ทรงผมนะคะ มีจอนสั้นค่ะ แล้วก็มีรากไทรในส่วนของด้านหลังค่ะ คลิปใน Facebook นะคะ ในช่องฟ้าค่ะ ในเพจ ในโปรไฟล์นะคะ จะเป็นคลิปสั้นนะคะทุกคน ถ้าเป็นคลิปเรียวพี่ศรีจะจะน้อยกว่าหนึ่งนาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นคลิปยาวค่ะ อ่า มากสุดก็จะไม่เกินสามนาทีนะคะทุกคน เป็นคลิปเป็น อี พี นะคะอืมจะเป็นอ่า อี พี เป็นตอนๆไปค่ะ เพราะว่าพี่ศรีไม่อยากทำยาวมากนะคะ เกรงใจเพื่อนๆค่ะ แต่ถ้าอยากดูคลิปยาวๆตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ประมาณสิบนาทีก็นู่นนะคะ ทุกคนอยู่ช่องแดงค่ะ ช่องแดงนะคะ ก็จะมีคลิปยาวๆนะคะ อ่า อยู่ที่นู่นนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆก็ไปดูที่ช่องแดงได้ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ทรงผมซอยสั้นนะคะ ตัดเชื่อมในส่วนของด้านหน้าค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านหน้านะคะ คุณแม่บอกว่าเอาเป็นปัดนะคะ พี่ศรีก็จะตัดอยู่ที่ประมาณ คิ้วค่ะทุกคน คิ้วนะคะ จะพอปัดได้ค่ะ ซ้ายขวานะคะ หลังจากกำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าเสร็จแล้วพี่ศรีก็จะตัดเชื่อมนะคะ เพื่อเพิ่ม ตัดเชื่อมในส่วนของด้านบนค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านบนนะคะ หลังจากได้ความยาวส่วนของด้านหน้า และกำหนดความยาวส่วนของด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมในส่วนของด้านข้างค่ะ วางมือเฉียงๆไปตามแนวของศีรษะนะคะ ตัดเชื่อมกับฐานด้านล่างค่ะ เราก็จะได้ทรงผมในส่วนของด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันเลยค่ะ วางมือเฉียงๆนะคะ หาฐานบนฐานล่างค่ะ ตัดตรงกลางออกนะคะ ค่อยๆตัดทีละนิดนะคะ ค่อยๆเล็มออกค่ะ ถ้ายาวไปนะคะ แล้วก็ตัดใหม่ค่ะ เก็บขอบในส่วนของด้านล่างนะคะ เช็คในส่วนของด้านหน้าด้านข้างค่ะ หาฐานความยาวส่วนของด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัดตรงกลางออกค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ ตัดเชื่อมในส่วนของด้านหลังนะคะ เช็คทรงค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ คุณแม่บอกว่าผมคุณแม่นะคะ พอเริ่มยาวค่ะ ก็จะชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ พอยาวแล้วผมก็จะดูน้อยค่ะ คุณแม่ก็เลยชอบที่จะมาตัดผมสั้นนะคะ เนื่องจากดูแลง่ายนะคะ อ่า สระเสร็จ เช็ดผมให้แห้งค่ะ ก็จะเข้าทรงแล้วนะคะ แต่สักประมาณ สองสาม เดือนค่ะ ผมก็จะเริ่มชี้อีกทีหนึ่งนะคะ คุณแม่ก็จะหาเวลามาตัดผมค่ะ บอกอยากมาตั้งนานแล้ว แต่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มาไม่ได้ค่ะ พอดีได้ขึ้นมานะคะ ก็แวะมาตัดผมเลยค่ะ ทรงผมซอยสั้นนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูทำให้ผมดูหนาค่ะ เก็บงานส่วนของด้านหลังนะคะ ที่เป็นรากไทรค่ะ ด้วยความที่ผมอ่ะ มีหางเต่านะคะ อ่า ส่วนของด้านล่างค่ะ ไม่สโลปนะคะ พี่ซีก็จะใช้แบตเตอเลี่ยนเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ ให้ส่วนของด้านล่างบางหน่อยค่ะ จะได้เห็นความทุยที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ในส่วนตรงกลางที่หนาๆในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็คือหางเต่าค่ะทุกคน หางเต่าเขาก็จะมีผมในส่วนตรงกลางนะคะ ที่เป็นก้อนๆค่ะ พี่ซีก็จะใช้แบตเตอเลี่ยนนะคะ เก็บแล้วก็ใช้กรรไกรฟัน แต่งอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของด้านล่าง กรรไกรฟันพี่สีก็ใช้นะคะทุกคน แต่จะใช้ในกรณีที่ผมลูกค้าหนานะคะ แล้วก็เป็นก้อนนะคะ แล้วก็เก็บพวก ผมที่ชี้ๆนะคะ ไม่สโลปค่ะ เราก็จะเก็บแต่งๆนะคะ อุปกรณ์เรามีหลายอย่างนะคะ อ่า เราก็ใช้ตามหน้างานค่ะ เราจะเอาแบบไหนนะคะ เราก็จะใช้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ อย่างกรรไกรฟันนะคะ เราก็จะใช้ในกรณีที่ผมเป็นก้อนผมหนา แล้วเราต้องการให้ผมเบาผมผิวนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรฟัน ในส่วนที่เป็นก้อนนะคะ เราไม่ได้ใช้ทั้งหัวนะคะ หมายถึงตั้งแต่โคนจรดปลายทั้งตอนตัดอะไรอย่างนี้ค่ะ ปัตตาเลี่ยนก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะใช้นะคะ อันไหนที่เราชี้ๆฟูๆ ถามว่าเอากรรไกรตัดได้ไหม ตัดได้ค่ะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จนะคะ แล้วเขาความเนียนความอ่าเนี่ยเขาเขาไม่เหมือนปัตตาเลี่ยนนะคะ เราใช้กรรไกร กรรไกรเราก็จะตัดให้สั้นให้บางนะคะ ส่วน ปัตตาเลี่ยนนะคะ เราก็จะใช้เก็บงานค่ะ เก็บงานเก็บรายละเอียดที่เราต้องการอ่ะ ความเรียบร้อยหรือว่าสั้นสั้นมากหน่อยค่ะ เราก็จะใช้นะคะ หลังจากเก็บขอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พี่ซีก็จะใช้กรรไกรฟันแต่งนิดนึงนะคะ ในช่วงของรอยต่อค่ะ ระหว่างชั้นล่างกับชั้นบนนะคะ ก็จะมีบางครั้งจะมีเป็นก้อนเป็นขั้นหน่อยนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรฟันนี่นะคะ แต่งเฉพาะปลายนะคะ แต่งเฉพาะปลายค่ะ เราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นหลังทุยนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูค่ะ หลังทุยจะทำให้ผมเราดูหนานะคะ สำหรับผมทรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะ ปัดซ้ายก็ได้ ปัดขวาก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราเสยก็อาจจะเสยแบบเอียงๆนะคะ เสยไปตรงๆเลยไม่ได้ เพราะว่าผมสั้นก็จะร่วงนะคะ คุณแม่บอกโอเค สบายแล้วจ้านะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ คุณแม่บอกโล่งเลยจ้า ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นหลังทุยนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟู ตัดสั้นให้ผมดูหนาแบบนี้ค่ะ ทรงผม